ได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วครับวันนี้มาสนุกกันกับการทำหมอนปักหมุดนะครับหรือว่าตัวเข็มต่างๆครับเป็นของประดิษฐ์เอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่านะครับเผื่อว่าหลายคนมีเวลาว่างช่วงนี้ที่สำคัญครับช่วงวาเลนไทน์ด้วยเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะครับก็จะมาใช้ผ้าสักหลาดนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็มีแทนที่เราจะเย็บบางทีการใช้แม็กนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันพร้อมกับนี่พี่อาร์มเตรียมพวกของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยมาช่วยนะครับไม่จำเป็นหรอกครับที่ว่าเราต้องไปใช้พวกนุ่นหรือว่าใยสังเคราะห์มายัดเข้าไปนะครับอ่ะมาดูวิธีการทำคร่าวๆครับ ก่อนอื่นนะครับพี่อาร์มก็นำผ้าสักหลาดนะครับมาใช้ครับผมนี่พี่อาร์มก็จะพับขนาดพอประมาณนะครับพี่อาร์มอยากได้หมอนเป็นรูปหัวใจ ไซส์ประมาณเท่านี้นะครับน่ารักน่ารักกำลังดีครับพี่อาร์มก็นำมาทบกันเพราะว่าเวลาตัดก็จะได้ตัดออกมาง่ายๆหรือบางทีวาดแล้วตัดทีละชิ้นก็ได้เหมือนกันนะครับจากนั้นพี่อาร์มก็จะร่างครับร่างด้วยปากกาเมจิกก็แล้วกันนะครับน้องๆจะได้เห็นภาพชัดดีเอาละให้อ้วนๆนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เอาละมาแล้วนี่เป็นรูปหัวใจแล้วนะครับจากนั้นก็ตัดออกมาครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับน้องๆนี่เอาละครับพี่อาร์มก็จะประกบนะครับทั้ง2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ และ ระหว่างนี้ครับพี่อาร์มก็จะ นำแม็กนะครับนี่นะครับมาใช้ครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับพี่อาร์มก็จะแม็กเข้าไปที่ปลายโดยที่เว้นจาก ตัวผ้าเข้ามานะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ พี่อาร์มก็ทำการแม็กแทนการใช้เข็มกับด้ายนะครับ แม็กแบบนี้ครับเว้นระยะพอสมควรเห็นไหมครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าเว้นปากเอาไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยัดตัวกระดาษของเราเข้าไปนะครับ เอาละครับ และแน่นอนว่าพี่อาร์มก็จะเว้นนะครับส่วนนี้เอาไว้ครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะนำเอาเศษกระดาษครับที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยนะครับ มาฉีกครับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมาขยำครับแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปด้านใน แทนการใช้พวกใยสังเคราะห์นะครับ จะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะครับ และพอยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าหนาพอเหมาะและเราต้องการประมาณเท่านี้นะครับพี่อาร์มก็จะปิดตรงนี้ด้วยวิธีการเดิมครับนั่นคือการแม็กเข้าไป เราก็จับให้ดีนะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องอย่าลืมระมัดระวังในส่วนของนิ้วมือด้วยนะครับอันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่อาจจะไม่ชำนาญในด้านการใช้ แม็กนะครับก็สามารถให้พี่ๆที่บ้าน ช่วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วครับนี่เราก็ได้นะครับตัวหมอนปักนะครับซึ่งสังเกตสิครับว่าลวดลายที่เกิดขึ้นจากการใช้แม็กเย็บกระดาษหรือว่าลวดเย็บกระดาษ ติดเข้าไปเนี่ยก็จะเกิด texture ที่แตกต่างกันอย่างสองฝั่งด้วยกันนะครับแล้วก็เวลาที่เรามีพวกหมุดถามว่าปักได้ไหม เราก็สามารถปักลงไปได้แบบนี้แหละครับเพราะว่าตัวกระดาษข้างล่างเนี่ยก็สามารถที่จะ รองรับได้เหมือนกันนะครับนี่เหมือนลูกตาเลยเสร็จแล้วละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หมอนปักหมุดง่ายๆที่น้องๆก็สามารถทำได้เหมือนกันลองไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวแบบอย่างนี้เดี๋ยวพี่อาร์มนำไปฝากเอาไว้ให้ดูกันผ่านทาง Artmonster Playbook กันละกันลองดูนะเดี๋ยวพี่อาร์มจะสร้างเป็น pattern หลายๆแบบเอาไว้เผื่อว่าเรานำไป Copy ลงบนผ้าสักการะเนี่ยนะครับเป็นตัวการ์ตูนก็ได้ส่วนตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ